สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ของวันศุกร์จ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับอีหล่าคือเก่า พามาเบิ่งบักถั่วพุ่มฝักยาวนะคะ ที่ปลูกใส่เข่งไว้จ้าพี่น้อง ตอนนี้ถืกฝนล้มระเนระนาดเลยจ้า ถ้าบ่ถืกฝนก็สิตั้งจุกูจิกีอยู่ พามาชมความงามพี่น้อง ดอกก็ดก ดกหลายหลาย เป็นตาออนซอน หน่วยก็งาม ถืกฝนล้มระเนระนาดเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้หาไม้มาตั้งขึ้น ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเด้อจ้ะ ที่หล่าปลูกใส่เข่งใส่กะต่าไว้นะคะ นี่ ปลูกใส่เข่งใบใหญ่ใบละ 100 นะคะพุ้นนะ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกจะออกทุกตาทุกช่อเลย ข้อดีของถั่วพันธุ์นี้นะคะ ก็คือบ่ต้องยุ่งยากหาไม้หาค้าง ปลูกแล้วก็รดน้ำ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ก็รอกินได้เลยพี่น้อง บ่ต้องไปลงทุนซื้อตาข่าย บ่ต้องไปลงทุนซื้อไม้หาไม้นะคะ บ่ต้องเสียเวลา นี่ค่ะ ลักษณะหน่วยเป็นสีขาวแบบนี้เด้อจ้ะ ลูกขาว ลูกยาว ลูกใหญ่ อันนี้สังเกตว่าปลอดสารพิษนะจ๊ะ เพราะว่าอีหล่าปลูกกินเองอยู่บ้าน ก็บ่ต้องฉีดยา บ่ต้องใส่สารเคมี ปกติอีหล่าจะใส่น้ำส้มควันไม้เด้อจ้ะ พริกตอนนี้เป็นเชื้อราลงนะคะ เป็นไวรัสลง แต่ก็ถ้าเก็บรุ่นนี้แล้วก็จะตัดถิ่มจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารักษาบ่หายแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ป้องกันแต่เริ่มต้น สังเกตเบิ่งหน่วยติล่ะพี่น้องพุ้นนะ หน่วยดกดกทั้งพริกทั้งถั่วเลย ข้อดีของถั่วพันธุ์นี้ก็คือจั่งเว้าพี่น้องฟังหั่นล่ะ ปลูกง่าย สำหรับคนที่พื้นที่น้อย อยากปลูกไว้กินก็ได้ ปลูกไว้ขายก็ดี หน่วยใหญ่ หน่วยขาว หน่วยยาวจั่งซี้ก็บ่โวบเลยพี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะ บีบเบิ่งก็แข็งเกิดเถิด นี่ บีบเบิ่งก็แข็ง แต่ว่าบ่แม่นแข็งเด้พี่น้อง มันกรอบ หมายความว่าบีบเบิ่งนี่มันบ่ทันได้โวบน่ะนะ ยังแน่นๆ เนื้อยังแน่น สังเกตเบิ่งเนื้อ สังเกตเบิ่งหน่วยได้เลยจ้ะนี่ หลายคนเพิ่นโทรเข้ามาสอบถามว่า มันสิแข็งบ่ เวลาเฮาตำนี่มันสู้สากบ่ เพิ่นว่าพี่น้อง อีหล่าก็หัวนั่นนะ <laughs> มันสู้สากบ่ว่าซั่น บ่แข็งเด้อจ้ะ บ่แม่นบักถั่วปี ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ เป็นถั่วฝักยาวทั่วไปนี่แหละพี่น้อง แต่บ่มีค้างซื่อๆ นี่ กรอบหน่วยใหญ่นี่ กินสดก็แซ่บ กินสดก็อร่อย กินตำก็แซ่บ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นล้ม แต่กี้เพิ่นก็ตั้งโจโกะเจเกะอยู่นั่นล่ะ บาดนี้เพิ่นถืกฝน ล้มระเนระนาดเลย ที่หล่าปลูกไว้ ตอนนี้อยู่นี่มีสี่เข่งนะคะ นี่สังเกตเบิ่งติล่ะพี่น้องพุ้นนะ หน่วยเพิ่นยาวเด้ แบบไร้ค้าง ตาออนซอนคือหยังนี่พุ้น ถ้าผู้ใดสนอกสนใจอยากได้หน่ออยากได้แนว ก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างบนนั่นเด้อจ้าพี่น้อง นี่ เบิ่งหน่วยเลย สีขาวใหญ่ยาว อันนี้บ่ทันโตเต็มที่ ถ้าโตเต็มที่นี่ตึงแบบกรอบเลยนั่นล่ะพี่น้อง อีหล่ายกให้เลยสำหรับคนเวลาน้อย ถั่วพันธุ์นี่ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตถั่วให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้จ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า